ในสถานการณ์บ้านเมืองที่อยู่ในภาวะไม่ปกติ ทั้งภัยพิบัติจากธรรมชาติ หรือเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง สิ่งที่เราพบเห็นจากสื่อออนไลน์ คือการส่งต่อข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อวินาที ข้อสังเกตคือ เมื่อข้อมูลถูกส่งต่อด้วยความรวดเร็ว ย่อมมีความเป็นไปได้สูง ที่จะขาดการตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อขาดการตรวจสอบก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาด และหากเราส่งต่อข้อมูลที่ผิดพลาดนั้นไปอย่างรวดเร็ว ข้อมูลที่ผิดก็จะกระจายข้อมูลไปสู่วงกว้างอย่างรวดเร็ว ยิ่งสมัยนี้เครือข่ายสังคมออนไลน์ต่างๆ สามารถสร้างตัวตนเสมือนด้วย Account ที่ไม่สามารถระบุตัวตน หรือกระทั่งการตัดต่อภาพ แต่งเติมข้อมูลเข้าไปได้อย่างง่ายๆ หรือแม้แต่การเอาความจริงกับความคิดเห็นมาผสมรวมกันจนแทบจะแยกกันไม่ออก เราในฐานะผู้ใช้สื่อ ถ้าเราไม่รู้ทัน เราอาจจะถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายอันประเมินค่ามิได้ ที่ก่อเกิดมาจากความเข้าใจคลาดเคลื่อนของเราเอง ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เสพสื่อ เราควรทำอย่างไร 1. ตั้งสติท่ามกลางข้อมูลที่ล้นทะลักเข้ามา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติ เมื่อใดที่เราตกเป็นทาสของอารมณ์ เราก็จะถูกสื่อชักนำได้ง่ายๆ จนอาจละเลยข้อเท็จจริง และเลือกที่จะเชื่อข้อมูลเพียงด้านเดียว 2. ตรวจสอบที่มา เบื้องต้น ก่อนที่จะเชื่อข้อมูลใดๆ ควรตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข่าวหลายๆ แหล่ง ว่ามีข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใด และหาต้นตอของข้อมูลนั้น ว่ามีที่มาน่าเชื่อถือหรือไม่ หากเป็นรูปภาพก็ควรมีความชัดเจน ไม่ควรมีการตัดต่อ แต่งเติม ทั้งตัวภาพและข้อความ เช็คที่มาโดยนำภาพไปตรวจสอบใน Google ว่าเป็นภาพจริง หรือภาพเก่านำมาเล่าใหม่ เพื่อป้องกันการสร้างสถานการณ์ หรือหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์เอง ควรรายงานสถานการณ์ตามข้อเท็จจริง มีการระบุเวลา สถานที่ที่เหตุนั้นเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการใช้ภาษารุนแรง ส่อเสียด หรือกล่าวหาฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หากไม่ทราบข้อเท็จจริง ไม่ควรใช้สัญลักษณ์ประกอบอารมณ์ หรือใช้ภาษาที่ก่อให้เกิดความกำกวม 3. เคารพสิทธิของผู้อื่น ทุกๆคนมีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเอง แต่ความคิดเห็นนั้นก็ไม่ควรจะไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น ภาพบางภาพมีการเปิดเผยใบหน้า แชร์ภาพเยาวชน ภาพเหตุการณ์รุนแรง ภาพผู้เสียชีวิต ซึ่งภาพดังกล่าวอาจถูกนำไปเป็นเครื่องมือของคนบางกลุ่ม และยังถือเป็นการละเมิดสิทธิตามกฎหมาย คุณมีสิทธิ์แชร์ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใคร แม้จะเป็นพื้นที่ของคุณบนโลกออนไลน์ก็ตาม 4. ส่งต่ออย่างรอบคอบ ตั้งสติ เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ หลายข้อมูลเราสามารถตรวจสอบที่มาของแหล่งข่าวได้ แต่หลายข้อมูลถูกส่งมาเป็นทอดๆ เช่น พี่คนนั้นบอกมา เขาบอกว่า แอบอ้างว่าเป็นคนจากสถานที่จริงๆ หรือมีข้อความยั่วยุ ข้อมูลเหล่านี้ไม่ควรแชร์ เพื่อหยุดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และระมัดระวังผลที่จะตามมาจากการแชร์ อย่าแชร์เพราะคิดว่าใครๆก็แชร์ เพราะข้อมูลบางอย่างที่คลาดเคลื่อน หรือผิดพลาดอาจเป็นการเติมเชื้อไฟ ทำให้สถานการณ์รุนแรงเกินกว่าที่ควรจะเป็น และอาจตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในที่สุด ท่ามกลางความสับสนและความขัดแย้งของสังคม เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสติให้มาก เพียงเราหยุดคิดสักนิด ใช้สติคิดไตร่ตรอง ก่อนที่จะเชื่อข่าวสารใดๆโดยง่าย และรับผิดชอบผลที่จะตามมาจากการแชร์ข้อมูล รับรู้ข่าวสารให้พอดี รอบด้าน รู้จักใช้สื่ออย่างมีสติ รู้เท่าทันสื่อ ก็จะไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เพียงเท่านี้ เราก็มีภูมิคุ้มกัน พร้อมรับมือกับข้อมูลจากโลกออนไลน์ อย่างรู้เท่าทัน และก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้